กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่มาแล้วนะฮะ สโตร์ไทยล่าสุดมีภาษาไทยทั้ง iOS และ Android นะฮะก็น่าเล่นมากก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไรสโตร์ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Cesaro Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact อาร์ วี อ่าพับ เกมบอลต่างๆนะฮะแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยนะฮะ ลิ้นพันโทษทีนะฮะขาดไม่ได้เลยสำหรับ ซี โอ เอส นะฮะ อ่าใครยังไม่ได้ collab ก็เปิด collab เอานะฮะ แพ็คต่างๆตามนี้แล้วก็อิตาเลียรีสตาร์ทนะฮะร้านเรารับเติมแล้วอิตาเลีย รีสตาร์ทยิ่งเติมยิ่งถูกนะน้องๆเติมมาหมดแล้วเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะไม่มีการ refund แน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกันดั้มนะฮะใครสะสมตัวละครอยู่ก็เติมกับแพ็คร้านเราได้ แพ็คใหญ่นะลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เองนะฮะและแอปเว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะทักมาเลยจะมีแอดมินบริการนะฮะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนี่ยเป็นเกม idle เก็บเวลภาษาไทยเล่นง่ายมากเนี่ย แล้วจอใหญ่นะฮะอันนี้อัศวินตั้งแต่ร่าง baby เลยครับผม เออ <laughs> ชิปใหม่เลยครับพัฒนาตั้งแต่ร่าง baby เลยฮะ ก็ถือว่าโอเคนะภาพสวยนะ ก็ดูคอยดูการพัฒนาของตัวละครเรานะก็มาแบบนี้เลย เลือกได้ทั้งชายหญิงนะไม่จำกัด นะแล้วก็ เนี่ย ดูที่เราจะเติบโตถึงไหนนะ ใครชอบได้อ่าแนว idle ไม่ควรพลาดนี่อาจจะเติบโตเป็นแบบนี้ครับผม นี่ยังเป็นร่าง baby อยู่นะซองจดหมายแจกของนะผมรับไป เกมแนวนี้ต้องดูโฆษณานะฮะ อ่า นี่รวมๆแจกเยอะเอ้ยไม่ใช่ดิไอตัวนี้มาช่วยเรานะฮะ อืม เดี๋ยวดูในระบบ เก็บเวลเกมนี้จะเป็นยังไงนะ ไม่น่ายากนะผมว่า ตอนนี้ระบบยังล็อกอยู่หมดเลยนะเนี่ย ล็อกอยู่หมดเลยนะ จะต้องทำตาม quest ซ้ายมือ เพราะว่าเป็น quest ภาษาไทยก็ยิ่งง่ายไปใหญ่เลยฮะ โอ้มีอายุหนึ่งวันสิบวันร้อยวันสองร้อยสามร้อยโอ้โห สุดยอดหนังแขกนะ ก็ร่างน่าจะโตไปเรื่อยๆ โตแล้วน่าจะเป็นในตัวเขียวหรือเปล่านะคล้ายๆกัน นี่ครับ ล็อกอินวันแรกครับ ภาษาไทยสโตไทยล่าสุดนะ ใครชอบแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะ ง่ายเพลินๆ อ้าวตายครับผม ชิบาย เพิ่มพลังโจมตีของคุณนะโอ้โหไม่ได้เพิ่มซะด้วยตะกี้ อ๋อ เพิ่มน้อย รูปร่างที่ได้รับ อ๋อมีอาวุธนะกระชาอาวุธกิจกรรมต่างๆนะ เปิดตัวละครตัวละครประมาณนั้น ก็ใส่อาวุธแล้วก็เปลี่ยนตามรูปร่างที่เราใส่นะ เฮ้ยมันให้เอาชนะบอสเลยเหรอ ตะกี้ยังตายอยู่เลยนะ แต่ฉากมันไม่จำเจอยู่กับที่นะมันก็เลื่อนไปเรื่อยนะ เอาชนะบอสจัดไป ก็เริ่มตั้งไข่ใหม่อ่ะ อ่าเริ่มหารูนหานู่นหานี่ หาอาวุธเนี่ย ยังดีว่ามีเพื่อนมาช่วยเรานะ อ่าอัพนิดหน่อยชนะเฉยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เกมลงทุกวันเลยครับ แต่ช่วงนี้เกมเงียบมากเลยเดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบหกมีเกมใหม่มาด้วยนะ Silver of Blood นะ สนุกเกมนี้เล่นเป็นต้องจบด่านสี่ครับถึงจะเก่งแล้วก็เล่นสนุกขึ้นนะ มันจะมีที่อัพของใส่ของได้ เฮ้ย โอ้โห ลืมดูเลยนึกว่า quest ที่ไหนได้เพิ่มพลังโจมตีนะ <laughs> ผมก็ นั่งนิ่งดูว่าเอ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย เห็นมีทอลูกเต่าด้วยนะน่าจะมีทอลูกเต่าหาของ เพิ่มพลังแรงเออนี่ไง เอออย่าไปกินเยอะนะครับ มันได้น้อย เอาแค่ผ่านพอนะเอาละครับ จากกบเคโลก็เจอบอสครับผม นี่เกตข้างล่างต้องชนะบอสให้ไวนะฮะ แนวเนี้ยต้องเป็นแนวนอนนะแนวตั้งแบบดูไม่เต็มตานะ ไปนะครับผม อันนี้น่าจะเล่นง่ายอยู่นะเดี๋ยว ฟาร์มอาวุธได้เมื่อไหร่จะน่าจะดีขึ้น นี่ฮะไม่ต้องรอแล้วทำตามนี้อย่างเดียวอัญเชิญเรียบร้อย แล้วก็อัญเชิญไปนะฮะ ลูกเจี๊ยบ <laughs> หมดแล้วซื้อได้นะอันนี้ เนี่ยอันนี้ก็เป็นด่านมีลูกเจี๊ยบมาช่วยเราตีนะครับเห็นไหม แบลแบลเอ่อ ภาพมันสวยนะทำฉาก ฉากเอาเรื่องอยู่ครับ ต้นไม้ใบหญ้าขยับได้ เจอบอสด่านห้า อันนี้ยมทูตคืออะไรอ๋อเพิ่มพลัง มันมีลูกเต๋าด้วยอันนี้คือ อ๋อรับให้หมดเลยครับอันนี้ โบบะโบบะ โอ้โห ไม่ยากนะ อย่าบอกได้น้องเอ้ยน้องคนนี้มาเป็นพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่มองไม่เห็นนะเนี่ย นี่ครับแต่ว่า skill เอ้ยแต่ว่าอาวุธนี่เป็นเคียวตลอดเลย อัญเชิญทักษะนะฮะ มาเราจะมี skill แล้ว นี่ครับอัญเชิญทักษะ ได้อะไรอ่ะอ๋อเคียว อาวุธเรานั่นเองนะฮะ อ่า อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งไปบวกเยอะนะไปเปิดเยอะ อ่าอะไรวะภารกิจของยมทูตติดตั้งอาวุธเฮ้ยทำไมไม่ไปอ่ะ อ๋อนี่ไง โทษทีม <laughs> ไม่บางตาเนี่ยอยู่ล่างสุดเลย นี่ครับอัปเกรดก็เหมือน idle เก็บเวลทั่วๆไปเล่นแบบแนวๆนี้ ก็จะมีผสมผสานอัพเพิ่มพลัง เม็ดอะไรเงี้ย แต่ในเกมสอนแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ก่อนนะ นี่แต่ทักษะติดตั้งนะครับผม เอาใครอะ ใส่ไปแล้วอะ ก็ติดตั้งอัตโนมัติไปนะฮะ นี่เราจะมี skill ใช้แล้วเห็นไหม เออนะฮะ ดูที่ตัวหลักแล้วนะเบบี้นะ แต่ปุ่มทักษะอัตโนมัติแตะไปแล้วว่ะ นี่ฮะจะใช้อัตโนมัตินี่ระเบิดครับ มาเริ่มมันแล้วฮะ เริ่มตั้งไข่ได้แล้วไอเด็กตัวหลักเรานะปล่อย ตะกี้เห็นปล่อยระเบิดว่ะ เดี๋ยวมีเปลี่ยนตัวละครพวกเราแน่ๆเลยนะ เอาละครับเจอบอสเนี่ยง่ายเลย อัพมาเต็มสูบแล้วนะฮะ อย่าลืมไก่แล้วด้วยนะ เออ <laughs> อย่าลืมไก่ด้วยนะครับผม ก็จะมีทั้งสัตว์เลี้ยงมีทั้งคนนะเนาะเราจะได้เปิดกระชา อาวุธเดี๋ยวได้มาก็ปรับได้นะฮะสกง skill ใส่ได้หกช่อง นะฮะมีรูปอ่ามี quest นู่นนี่นั่นนะฮะ ด่านก็ไม่ได้ยาก อันนี้ part เนี่ยแล้วแถมมีภาษาไทยเล่นง่ายครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมน่าเล่นมากนะฮะ เราดูการเติบโตของไอตัวเด็กหลักของเรานะฮะ นี่รับเพชรไปเผลอแป๊บเดียวหมื่นกว่านะฮะ ตรวจสอบถุงของคุณ อ่าเปิดกล่องนะผม โอ้ทักษะนะฮะ ทักษะ skill นะครับผมประมาณนี้ นี่ปราบบอสด่านเจ็ดง่ายๆครับเล่นสบายๆก็เอาไปเล่นกันก่อนนะเกมรอวันที่ยี่สิบหกเนาะกับไอเกมม้านะฮะประมาณนั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม